ไปยืนหน้าเรียงหน้ากระดานกันเลยค่ะ
เป็นหมูก่อน
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ไป ดำน้ำนะคะ
อืม
อ่ะมา
เดี๋ยวบอก
ในตัวมีถังดำน้ำไม่มีใช่ไหมตอบไม่ตอบ
เขามีเยอะครับ
โอเค
เลขที่เท่าไหร่อ่ะ
มะเขือมีสี่ค่ะ
มะเขือมีถังดำน้ำสี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ยินผมในเกมป่ะ
ฟันไม่มีค่ะ
ไม่ได้ยิน
ผมไม่มีครับ
อันเหมือนฟันเดินมาเนี่ยค่ะ กระเป๋าอะไร
186ค่ะ
คือผมเหลืออันเดียวอ่ะ
อ่ะของ พี่แอร์
116ครับ
อ่ะ
ครับ
ฟังให้ดีนะ
ผมว่าพี่
แจกแล้วแจกคนละซอง อ่ะฟังนะ เบลมีเวลาให้คนละ กี่นาทีดี เอาเป็นว่า เบลให้เวลาคนละ20 นาที เดี๋ยวเบลจะเริ่มจับเวลาละ ตั้งแต่ที่เขา ที่ไปวงแดงนะ เข้าใจไหม
ครับ
โอเค
แล้ว
โอเคโมจิเดี๋ยวเบลฝากตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
ถ้าเจอสองศพนี่คือคนละศพอยู่ดีใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
คนละศพอยู่ดีใช่ไหม
ก็ลองดูว่าความสามารถตัวเองแต่ละคนจะเอาได้เท่าไหร่ บอกเขาในวอลด้วยเสียงเขาไม่ได้ยินใช่ไหม
แล้วอุ้มมานี่เลยใช่ไหมครับ
ทำเหมือนตอนที่เรานั้นเลยค่ะ
โอเคครับ
อ่ะเริ่มจับเวลาแล้วนะ เริ่มจับเวลาแล้วนะ 1 2 3ไป วิ่ง
ไปไงอะ เอาไปเอารถลงรถพยาบาล <laughs> ต้องไปเอารถพยาบาลของตัวเองฮัลโหล อ๋อ
พี่มีกดใหม่เลยปะกดไอ้นี่ใหม่เลยปะ
ช้ากว่าชาวบ้านเขาเลย
เออ โอเค ระเบิดเวลา5 4 3 2 1ตู้ม
โอ้โหตัดกำลังว่ะ
เกิดถังใหม่ละไปแล้วไม่อยู่แล้วตลาดต่อไม่รอแล้วนะ
ฝีมือจอดรถกูนี่มันสุดยอดจริงๆยังไงนะ นี่คือวงแดงใช่ไหม F2 ใช้ ไป
ฮัลโหลถ้าเจอแล้วไม่ต้องอุ้ม
อ้าวพูดในเกมไม่ได้อะพี่
ไม่เป็นไรถ้าแต่
กระโดดลงน้
อ้าวแล้วตำรวจล่ะ
อ้าวแล้วไม่ต้องอุ้มแล้วทำไงอ่ะ
ำดังอัก
ว่ายมาให้เห็นก็พอ
อ้าวแล้วพี่แล้วตำรวจล่ะ
เกลียดการโดดเมื่อกี้
เจอละเจอละ
ไม่ไหวอะขำตัวเองอะ
จริงจริงเจอแล้วหนึ่งคน
ที่ตั๋วว่ะ
ไกลแน่เลยอะ
ทำไมมันไม่เจอเลยวะ
เออ
ยังดีรออะไร น่าจะเป็นหมูอยู่โรงพยาบาลหมด
ใช่ไหมอ่ะ โดนต้มปะวะ
กบโดนต้ม
มันจะอยู่แถวๆนี้ปะ
อดทนกันนะโมจิ นักเรียนแพทย์คนไหนเสร็จแล้วไปช่วยโมจิกันเลย
มีจริงไหมเนี่ยพี่
เจอแล้ว
หาไม่เจอเลยพี่
โอเคค่ะ
เอาเสือไม่ต้องอุ้มใช่ไหม
อะไรนะคะ
ไม่ต้องอุ้มนะคะ ถูกไหม
ไม่ต้อง
โอเคค่ะ
แต่เจอแล้วใช่ปะ
อืม
ขึ้นเลยขึ้นเลย เจอแล้วกลับโรงพยาบาลเลย
ฮัลโหลมาดูในเมืองให้หน่อยคนนี้
ไม่เจอ
พยายามดูไอเนี่ยเคสล่าสุดในน้ำเมื่อกี้ไง ลองดูนะ แถวๆนั้นแหละ
ถังหมดพอดี
ใครถังหมดมาแบ่งให้
ไม่
ขึ้นมาบนน้ำขึ้นมาบนน้ำ
ผม ไม่มีเคสแล้วดูศพ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไหนอะอยู่ไหนอะ
นี่อยู่บนน้ำมาเอาสิ
เดี๋ยวนี้
ของก็อยู่บนน้ำ
ตรงกลางอะเห็นปะเห็นไหมมะเขืออยู่นี่
แต่ทำไมผม
มะเขืออยู่นี่เห็นเปล่า
เนี่ยผมอะ
ไหน
อะไรนะหิวข้าว
ถังเราหมดเหรอ
ใช่ถังผมหมดดำอากาศเปล่าอยู่
โอเคมาเอา โอเค สู้ๆนะ
สู้ๆครับทุกคน
ไม่เจอว่ะ เขาน่าจะไปแล้วอ่ะ
อันนี้รถหมอใช่ไหม
รอศพเด้ง
ใช่แหละ
อะไรนะ
รอศพ
เป็นไงบ้างครับ
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับไปนู่นก่อน
โอเคครับ โอเคครับ สู้ๆครับ
เจอแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
แคปรูปไว้เปล่า
แต่ยังไม่เห็นเลยนะ
เห็นมิกยัง
เยี่ยม เราต้องไปรอที่เดิม
เป็นไงบ้างครับ
เย่ มะเขือทำได้
ว่ายน้ำร้อนนะ
หอดีแล้วครับ เมื่อกี้มีเคสมาประมาณเกือบ10
เอาจริงเหรอรับคนเดียว
ใช่ครับแล้วก็มันต้องใส่ยาสลบไงแต่ผมขี้เกียจย้ายตัวก็เลยต่อรองกับเขาว่างั้นเอางี้ครั้งนี้จะไม่ให้ยาสลบไปแล้วก็นั่นแหละ
นักเรียนแพทย์เหมือนกันมารายงานตัวแล้วค่ะ
เย่ เก่งจังเลย
เอ๋ ลงไปหาไม่เจอเมื่อกี้ เมื่อไหร่จะได้ทดสอบขับฮอ
คุณจะไปดูผมขับไหมล่ะ
แอบไปดูทุกคนแหละไป
ผมนี่แบบตีลังกาโชว์นะเวลาขับ
รอ
เอาเป็นโตไหมครับ
เอาก็ได้ค่ะ
ขาดกี่อันครับ
ขาดสองค่ะ ขอบคุณค่ะ
2,000ครับ
ได้เลย
หยอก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 
1,000ได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
เข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลไหมครับ
มะเขือบอกมะเขือ
ว่าไง
พร้อมขับหอยัง
พร้อมไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
เขาจะเริ่มเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะเขาก็รอดูสถานการณ์
เอ้า
ต้องดูสถานการณ์ด้วยเหรอ
ใช่เมื่อกี้เคสมันเยอะไงค่ะมันเลยแบบ
ใครกดอะไรวะเนี่ย
กันอยู่อ่ะ
โอ้ยหมอเขาสอบอยู่เนาะ
พี่ไปสอบต่อก่อนนะกำลังใจมา
สู้ๆนะครับ
สู้ๆครับ
เย่
สู้ครับ
ไม่ให้
ไป
ไปกันยังไง
มาใกล้ๆเดี๋ยวอุ้ม
อะไรเงี้ย
อุ้ม
มา
คนเต็ม
ว่าคุณว่าอุ้ม
รับ
มาเดี๋ยวอุ้มไป ขี่หลังไปดีกว่าไป
กับตันอยู่ไหมครับ
ระวังหัวนะ
อยู่
อุ้ย
นี่ไปไหนนะ
ไปโรงพยาบาลกลาง
ใช่ครับโรงพยาบาลครับ ครับผม
ไปเลย
ไปเบิกคอใช่ไหม
พี่แต้มมาหมดแล้วมาโรงพยาบาลกลางกันหมดแล้ว
เราไปสอบขับฮออย่างนี้เลยได้ไหม
ไม่น่าได้นะ
คุณมีผมสิงอยู่เดี๋ยวผมขับให้
ดีนะถ้าทำได้ก็ดีสิ หนักไหม
หนัก
เอ้า
รถจะเจาะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เนี่ย คนนี้ชื่อหนูหมึกนะคุณ
จำได้หนู
มะเขือ
ที่ปวดโรงพยาบาลอ่ะ
ว่าที่แฟนเมจิก
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
ว่าไปนั่น
ว่าไปนั่น
ว่าไปนะ
หยอกหยอกหยอก
สรุปคุณเมจิกจีบหนูหมึกเหรอ
ฮะ ใช่จีบเลยเขาไม่ได้ยินหรอกเขาคุยโทรศัพท์อยู่
อ๋อ
เออเป็นคนตรงๆไปเลย
เออตรงเลยจีบครับผมจีบเลย
เออ
ได้ไม่ได้ว่ากันไปเลย
ได้ไม่ได้ก็กันไป
เออ
ได้ไม่ได้ก็อุ้มแล้วอ่ะ ขี่หลังแล้ว
เออ แล้วคุณมะเขือมีคนมาจีบยังฮะ
ไม่มีนะ
โอ้ไม่มีเหรอครับ
เออแล้วคุณโนว่าไม่เอาคนที่จีบมาด้วยบ้างเหรอ
ก็นี่ไง
ไปไหนอ่ะ
ใช่เหรอ
ก็เนี่ยจีบจูบอยู่นี่
เขาน่าจะอยู่ดิสเขาอ่ะแล้วคอผมไป
ไม่ใช่เหรอ
โอ้โหจบแล้ว
ใช่เปล่า เห็นมาทีไร
เหมือนฝันเขามาด้วย
คนอื่นพูดถึง
อะไร
ผู้หญิงอะไรนะจำชื่อไม่ได้ <laughs> ไม่รู้อ่ะชอบมีคนเซลอ่ะจำไม่ได้ละ ใช่ปะใช่ปะ
ถ้างั้นเดี๋ยวจอดตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวต่อเลยก็ได้
เร็วจะไม่ยุ่ง
โอเคจอดลงเลย
อ๋อ คือตอนนี้ก็ไม่ได้ยุ่งแล้วฮะห่างๆแล้วครับผม ใช่เพราะเขา
เหมือนฝัน
ไม่รู้สิ
เอาฮอไป
เขาน่าจะคุยหลายคนนะคุณ
ผมทำ
ผมก็เลยถอยมาดีกว่า
สอบอยู่
เอาแล้วเขาไม่ตามหาคุณเหรอ
ไม่ครับไม่ส่งข้อความไม่ได้อะไรมาเลย วันนี้นะผมไม่รู้ว่าเขา เข้าประเทศมาหรือเปล่าแต่ไม่น่าจะเข้ามา
อ๋อ
ใครเนาะ
ก็นี่ไงเขาไม่เข้าประเทศไงเขาเลยไม่ได้ทักหาหรือเปล่า
ใครเนาะ
ไม่รู้
ใครล่ะครับ
แต่ปกติก็ไม่ได้อะไรกันอยู่แล้วฮะ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะยังไงก็มีคุณมะเขืออยู่
ไม่เป็นไรนะ
<laughs> คุณไม่ลงไปรับ นี่เหรอเมจิกอะ
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
มีอะไรจะให้
ไหน
นี่ วันนี้รับไหมครับ
วันนี้รับไหมรับ
ครับ เอาไปเลย คุณจะลองคบกับผมดูไหม
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว อะไรเนี่ยก็คุณ อ้าวไหนบอกว่าจีบอีกคนอยู่ไง
อ้าว ไม่ผมก็บอกแล้วไงว่าผมไม่ได้คุยกับเขาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเขามา ทุบมะเขือนะ <laughs> มะเขือยิ่งเพิ่งเข้าเมืองมาอยู่
คุณกลัวไหมอะ
กลัวสิ
กลัวเหรอ
ใช่ เขาเป็นใครก็ไม่รู้ คุณไปเคลียร์กับเขาก่อนไหมอะ
แล้วคุณ แล้วคุณชอบผมไหมอ่ะ คุณ
โห
มีความรู้สึกเดียวกันไหมผมชอบคุณนะ
โอ้โห เออ
<laughs> เอาไว้เขาตอบก็ได้เอาไว้เขาตอบก็ได้ไม่เป็นไร
โอเคค่ะ
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
โอเคครับ เด้อเจเดนเด้อ ไปครับขับฮอไป
อะไรกันครับ
จะรับดอกไม้ซะหน่อย
ไปพัดบอกลงดิ
ปวดหัวเลย
ระวังไปพัด เรา
ป่วนจริง
ไป
ไปไหนเนี่ยเลไซ
ๆใช่แล้วดูสิเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมา
เออ กลับไปกลับมางงไปหมดแล้วเนี่ย
ใช
เอ่องงไปหมดแล้ว
ใช่
จริงๆมันน่าจะเสร็จตั้งนานแล้วถ้า
ใช่
ทำไมเขาไม่ทำแผนเลยอะ
มาโลเลจังเลยอ่ะ
ทำไมใจโลเลจัง
เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่น เออ
เดี๋ยวก็คนนั้นเดี๋ยวก็คนนี้
แต่ผมไม่โลเลนะ แต่ผมไม่โลเลนะ
ใครอ่ะ
ใช่เปล่า
ใครเหรอครับเนี่ย
ผมไม่โลเล
ใช่ไหมคะคุณตำรวจเมจิก
คุณมะเขือมาถึงใครอ่ะ
ใช่ไหมคะ คนข้างหลังเขาไม่โลเลเหรอคะ คนข้างหลังคุณนะคะ
ทำไมฮะ
มาแล้วมาแล้ว
เขาโลเลหรือเปล่าคะ
เออเขาก็จริงจังอยู่นะ
ตอบดีๆนะตอบดีๆนะ โอเค
<laughs> เขา
ตอบ
จริงจัง
จริงใจ
ไม่ดีโดนนะ
จริงจังจริงใจกับใครคะ
โจ
จริงใจกับคนที่ใช่ครับผม
<laughs> นี่ไง
ถ้าเขาอยู่กับคนใครบ่อยๆนั่นแหละครับ
อืม
แอน
คบอะไรล่ะฮัลโหล เพิ่งมาจะมาคบมาเคิบเลย
ตอนแรก
เมื่อวานเป็นเพื่อนวันนี้จะเลื่อนเป็นแฟนเลยไง
นะ ไปถึงประมาณ2-3 นาที
แล้วเขาคุยกับใครอยู่บ้างก็ไม่รู้ คบก็ง่ายเกิน ข่าวไม่ดีก็มีเยอะ แถมเราไม่รู้ด้วยว่า เขาคุยกับใครเขาคบกับใครหรือเปล่าเราไม่เคยสืบไงถูกปะ
นั่งเลยต้องบอกว่า
ใช่ไหม เพราะเราไม่เคยสืบมันแบบว่าถ้าสมมติว่ามีคนมาจีบเราเราก็ต้องเริ่มสืบและ เอ๊ะ
รอเลยนะเดี๋ยวแตมส่งเคสให้
โอเคค่ะ จะได้สอบแล้ว จะได้นอนแล้ว รอเคสเชื่อเหอะบนเขาแน่นอน รอเคส
อย่า นี้ห้ามเข้าใจปะ ห้ามนั่นแหละ
สู้ๆจะอยู่เป็นกำลังใจให้อันนี้เนี่ยคุณเออคุณมา
จะไปด้วยเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวเราคอยบอกได้ดิใช่ไหม
ได้เลย
เออเออเออ แล้ว
เขามีตำรวจเป็นตัวประกันไงแตกก็แตกงดยกลำ ได้อยู่แล้วผมเชื่อ
ไป
เออคุณมะเขือนี่เก่งอยู่แล้ว
ไปเลย
ไปเลย
เสียวเสียว
เอาเลย
เขาได้ให้จอดตรงไหนวะเนี่ย
ระวังชนนะครับ
ชลบุรีนะครับลอง จะมีที่จอดปะ
คนไข้อยู่ตรงไหนครับไม่เห็นเลย
เออเห็นจุดไหมคะ ไม่เห็นเหรอ
อยู่ตรงริม
เห็นจุดกันปะ
ริมผาปะ
ที่ม้าก็เหรอครับ
ใช่ค่ะที่มาร์ค
โห
อืม
โหดจังอ่ะ
เออ
ลงไปเอายังไงน่ะ
มันจะลงไงวะเนี่ย
นักเรียนแพทย์ที่ว่าครับเข้ามาในโรงพยาบาลแพทย์
แต่คนไข้ยังไม่เห็นเลย
มาเข้ามาเลยครับมีเคส
อืม
My God ตรงร่องกลางมันจอดได้ไหม คนขับเครื่องบินนะ ยุงหลัง
นายก
ชนแล้วแต่ชนแล้ว
ระวัง
เฮ้ย อะไรนะ
นายก
นายก
ปวดหัว
ปวด
โอ้โหคนยิ่งขับฮอมันก็เก่งอยู่
ระวังนะระวังนะ
อืม
คุณมิกรับต่อนะ พอดีผมตาแดงอ่ะเดี๋ยวผมเข้า
ก็บินเล่นในนายกนะ
ได้ครับได้
ตัดลมแล้วว่ะ
อุ๊ย
เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาตรงนี้ว่ะ
ขอสมาธิเอ้ยสมาธิคุณหมอหน่อยเฮ้ย
พี่โมจิจ่ายบินไปยัง
อืมยาก
ผมให้วินไปแล้ว
ยากจริง
ลมลอยได้
เฮ้ยเมื่อกี้มันจะได้แล้วคุณหมอเที่ยว
คือเขาให้จอดตรงนี้เหรอ
กลัวชนร่มเมื่อกี้อ่ะ
คือเขาให้จอดหรืออะไรครับ
ก็ต้องจอดตรงนี้อะค่ะ เพราะว่าเคสน่าจะอยู่ตรงนั้น
สู้ๆครับ
ยากเลยนะ ระวัง
เฮ้ย
ไปกลับเอ้ย ยากจริงว่ะดูว่า
ยากนะแป๊บนึงนะ โห
มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์
ไอ้นี่ล่มมากเลยเมื่อกี้อะ
ครับใจเย็นครับใจเย็น
เฮ้ยได้อยู่นะ
ใช่ได้
ต้องว่างหน้าจอดอยู่
จอดริมทางซ้ายอะได้อยู่
ขวาครับเลข6เลยนะ
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยได้โอ้ยสุดยอด
เคสในเมืองใครเขาจะขับไป
อุ้มไปค่ะอย่าเพิ่ง CPR เดี๋ยวตามเดี๋ยวมันไอ้นี่เห็นใช่ไหม
เห็นค่ะเห็นค่ะ
โอเคอุ้มไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลไหน
จาน
นายกบอกเดี๋ยวไปโดดร่มด้วย เดี๋ยวผมโดดสอนอทะเลทรายไปเอาหอไง
ไปเลย <laughs> เย้ทำได้แล้ว แต่ตอนนี้จะชิบหายตรงไปจอดตรงนู้นอะ
เผื่อ
เอา
ไหม
ดูว่าโดด1 2โชคดีเดี๋ยวเจอกันสอนอครับ
ค่ะ
W8 นิดนึงค่ะเดินหน้านิดนึงโอเคกด S กด S ลงเลย กด 5 เบาหน่อยเดี๋ยวไม่กระแทก โอเค W S ลงนิดนึงS ลงหมดเลยนะหมดละ โอเค
ไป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  กด F2 เปลี่ยนชุด ฮึบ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 
โอ๊ยเลือดไหล
ฮึบ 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 ใจดีๆไว้ค่ะ โอเค
โอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้ว <laughs> ดีใจจัง ผ่านแล้วใช่ไหม
ผ่านค่ะผ่าน
เก่งจัดจัด ขอบคุณค่ะ เย้
เก็บมา
เอาเรื่องไว้
ผ่านแล้วเหรอ คุณ
ผ่านแล้ว
โอ้เก่งที่สุดในโลก
เก่งที่สุดในโลก
โลกใบนี้
ดีใจจัดจัด
ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนชุดให้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ให้ตำรวจมาช่วยเคลียร์ด้วย
หมอแตมเรามีอะไรต้องทำอีกไหมคะ
ค่ะลองไปซื้อชุดแล้วสวมเลยค่ะ
อุ้ย ซื้อชุดต้องเป็นแบบไหนคะ
ทำมาดูก็ได้ค่ะ
ค่ะ น่ารักจัดจัด นี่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 อวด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 
เฮ้ย
อวดอวดอวด
พาราเมดิก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่ง นี่
อืม
หนึ่ง
หมอมะเขือหมอมะ
โอ้เฟี้ยว
จะไปเปลี่ยนชุดเปล่า
ค่ะ
จะไปเปลี่ยนชุดลองไหม
เดี๋ยวไปค่ะ
หมอมานี่ก่อน
ค่ะ
สลบอยู่เหรอ
ใช่
เข้าทางไหนวะเนี่ยอ๋อ
ไกลเลยนะเนี่ย
อ่ะรับสิ
รับยังไงอ่ะ
อีกซ้าย อ้าว <laughs> มันรับยังไงวะลืม
ไม่รู้
ลูกศรซ้าย
เอ้า เป็นอะไรน่ะ
เฮ้ยไอ้นี่มันต้องจับเข้าคุกจริงๆแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย
ไปครับ
นี่หมอมานี่
ฮะ อุ้ย
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยทำอะไรกันอ่ะ
อุ้ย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 
โอ้โห
มันนอนดู
ก่อนแสดงความยินดีแหละ
ใช่
ใช่
นี่ก็ออกเวรได้แล้วสิ
ใช่แล้วออกเวรได้
ตัวจริง
แล้วเมื่อเขาต้องไปเปลี่ยนชุดลำลองด้วย
ตีกรอบมา
แล้วคุณจะพาเราไปเลี้ยงไหมเนี่ย
ไปสิพรุ่งนี้ได้ไหมวันนี้มันดึกแล้วนะ
กรอบ
ดึกแล้ว
เดี๋ยวทำเอง
ก็อยากให้เลี้ยงให้มันจบจบ
โอ้ยไม่เอาพรุ่งนี้ดีกว่า
ไหน
พรุ่งนี้ก็ได้ไป
เต๋ามีคนหนึ่งใช้
ครับ
ไอ้พรุ่งนี้เรามีสอบเดี๋ยวคุณ
ใช่มีสอบหน่วยซิลนะมา
ตอน2 ทุ่ม
เชียร์ด้วย
ไม่รู้มาจากไหนนะ
ไม่มางอนนะ
สู้ๆนะ
งอนนะ
เฮ้ยไม่งอนไม่งอนโหขนาดมะเขือสอบพวกคุณยังมาเชียร์เลย
อยู่นี่
เชียร์ใกล้
เชียร์ถึง
ชิดเลย
ถึงคนอ่ะถึงที่เลย
ถึงที่เลย
ใช่
มะเขือเก่งไหม
เก่งเก่ง
สุดยอด
ที่สุดในโลก
เก่งที่สุดในโลก
พรุ่งนี้มึงมาถามเลยมึงประกาศ
จะอวดรถซะหน่อย นี่ เฮ้ยเข้ากับสีผมเลย
ว้าว
อวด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 มะเขือมีรถแล้ว
ดีใจด้วยครับผม
มะเขือมีรถ
ไม่แต่งเยอะเลยนะ
มันต้องแต่งด้วยเหรอ
ล่ะฮัลโหล
แต่งได้นะ
ด้วยเหรอ
ถ้ามันไม่แรงก็ต้องแต่งอ่ะ ลองไปขับดูก็ได้ครับ
รถเฟี้ยวจังอ่ะโอ้
มะเขือได้รถใหม่แล้วรถประจำตำแหน่ง
สุดยอด
สุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยเอามาอวดเฉย
ๆอ๋อ หมอครับฮอหายเดี๋ยวไปยังไงไปส่งหน่อยเนาะ
อ๋อได้ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปส่งค่ะ คุณหมอไปรับเคสหรือยังคะเอาคุณหมอไปรับเคสหรือเปล่าคะ
เคสเมื่อกี้ไงครับเนี่ยมาละมีเคสไออันนี้ ตีกันนะ
โอ้
โหคุณรอได้ไหมแป๊บนึง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพวกผมวิ่งไปเองก็ได้ฮะ
โอเคขอโทษทีนะคะ
พอดีผมเสียชีวิตใต้โรงพยาบาลอ่ะมันตกลงมาดังรถไฟอ่ะ
อ๋อ โอ้ย
ฮัลโหลครับ
เรียกเลย
ตายฉลองหมอใหม่ปวดหัวเลย
ไฟดับเหรอ
โดนของแข็งตีที่หัว ฮือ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  ฮือฮือฮือ ฮือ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 
<coughs> โอ้โห
ตายฉลองหมอใหม่เลยนะ
เจ๊ให้ผมได้นอนก่อนอย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งให้ผมนอนก่อน
นอนครับ
อันนี้นอน ผมมาเพิ่มยอดให้เจ๊เป็นไง
สุดยอด
สุดปะ
สุดปังเลย
ผมก็ไม่ต้องนอนไงโอ้โห
โอ้โห เจ๊จะบินอยู่แล้ว
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฉลองกัน
พรุ่งนี้แจกกันเจ๊ผมก็ไม่ไหวแล้ว
พักบ้างนะ ฝันดีหลับปุ๋ย เฮ้ยน่าวางบินให้สัก2 เท่านะ ตัวเนี้ยเนี่ย
เห็นฮอแล้วแบบ